เผยภาพล่าสุดนิ้งกุลสตรีแฟนๆแห่ส่งกำลังใจหายป่วยไขกระดูกบกพร่อง ยังคงเข้ารับการรักษาตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่ป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องนะคะสำหรับอดีตนักแสดงสาวชื่อดัง นิ้งกุลสตรีสิริพงษ์ปรีดาค่ะ หลังจากที่หันหลังให้กับวงการไปยึดอาชีพแอร์โฮสเตสนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นก็เพิ่งจะได้แจ้งข่าวเศร้าค่ะ สูญเสียคุณพ่อสามี แต่เธอดันป่วยนะคะ แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ค่ะ จึงไม่ได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ลูกสะใภ้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ล่าสุดนิ้งนะคะก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะ โดยเธอนั้นได้เผยภาพปัจจุบันนะคะที่ดูซูบผอมเปลี่ยนไปมากเลยละค่ะ พร้อมทั้งเผยนะคะว่าพี่ใหญ่และนิ้งขออนุโมทนาบุญเงินทั้งหมดของทุกท่านที่ร่วมทำบุญส่งคุณพ่อทรงวุฒิอินทรศักดิ์ พี่ใหญ่และนิ้งได้เป็นตัวแทนส่งมอบให้กับสิริราชมูลนิธิ ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ ซึ่งงานนี้นะคะก็มีหลายคนค่ะ ส่งกำลังใจนะคะ แห่คอมเมนต์นะคะ อนุโมทนาสาธุรวมด้วยละค่ะ พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้กับสาวนิ้งนั้นขอให้หายป่วยไวๆละค่ะ เรียกได้ว่าภาพล่าสุดนะคะ ดูจะซูบผอมลงไปเยอะเลยละค่ะ ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวนิ้งแล้วกันนะคะ ขอให้สู้ๆแล้วก็หายป่วยไวๆค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กับช่องของเราทุกวันบันเทิง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เรานั้นนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันค่ะ